บ้านแมท ภีรนีย์ถูกจับตาตำแหน่งว่าที่สะใภ้สั่นก่อนรับสัมพันธ์เกินเพื่อนไฮโซพกจริง ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นร้อนเมื่อนักแสดงสาวแมท ภีรนีย์คงไทยถูกโยงประเด็นการเลิกรากันของซุปตาสาวอั้มพัชราภากับไฮโซพกประธานวงพรประภาโดยล่าสุดเมื่อค่ำคืนวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 แมทได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉถึงประเด็นที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ว่าแมทเจอมรสุมชีวิตข่าวมาประมาณ 5 ปีแล้วตั้งแต่ปลายปี 2018 ประเด็นดราม่าของสงกรานต์ที่ครอบครัวออกมาปกป้องแมทอยากขอบคุณพวกเขาไปเรื่อยๆเลยส่วนเรื่องข่าวที่เลิกกับสงกรานต์คือเขาไม่ได้หยุ่มหยิมกับเรื่องพวกนี้ข่าวแบบนี้ไม่สามารถดึงความสนใจเขาได้แมทรู้จักกับพี่พกมาก่อนรู้จักกับพี่สงกรานต์อีกอย่างคนก่อนๆของพี่พกแมทก็เคยไปกินข้าวด้วยตลอดอันนี้กล้าพูดเลยเพราะเราเป็นแก๊งเดียวกันข่าวที่เกิดขึ้นสร้างผลกระทบเยอะที่กังวลใจที่สุดคือเข้าใจความรู้สึกผู้หญิงและเราทำให้คนรอบตัวเราเดือดร้อนอีกแล้วเราขอโทษเราคิดน้อยแมทกับพี่พกเป็นมากกว่าเพื่อนเราเป็นพี่น้องกันพี่พกเรียกแมทแมทตอนนี้แมทต้องหนักแน่นแมทได้พูดอธิบายไปหมดแล้วตอนเป็นข่าวเราน้อยมากทางนี้หลังเธอเปิดตัวคบหาดูใจกันมาตั้งแต่ปี 2018 แถมทั้งคู่ยังฝ่ามรสุมดราม่ามาด้วยกันสำหรับแมท ภีรนีย์กับไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นักธุรกิจชื่อดังและในบางช่วงบางตอนของรายการมดดำได้พูดขึ้นมาว่าต้องด่าอีกรานชีวิตแกน่ะแมทก่อนที่จะมาเจอผู้ชายที่ชื่อสงกรานต์ชีวิตราบเรียบมาตลอดเลยพอมาเจอสงกรานต์ปุ๊บ adventure มันมาจริงๆซึ่งแมทได้พูดต่อว่าไม่จริงไม่จริงพี่สงกรานต์เขาเป็นต้นแบบที่ดีให้แมทในหลายๆเรื่องในมุมของแมทเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเราโตขึ้นในด้านความคิดเพราะเขาโตกว่าเราเยอะมากเขาเจออะไรที่หนักกว่าแมทมาเยอะและพี่เขาไม่เคยปล่อยมือเราเราท้อเสียใจร้องไห้เขาจะจับมือเราแล้วก็แบบเองต้องขึ้นดีวะอะไรแบบนี้ทุกวันนี้ไม่ได้เลิกยังคงเหมือนเดิมแมทก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเราต้องมีสติเพื่อตัวเราเราจะปล่อยให้คนอื่นมาช่วยเราตลอดไม่ได้ข่าวที่เลิกกันคือพี่สงกรานต์เขาไม่ได้สนใจกับเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้อย่างไรก็ดีสำหรับเรื่องตำหนิว่าที่สะใภ้หลายคนจับตาว่าสั่นคลอนหรือเปล่าหลังเกิดเรื่องดังกล่าวต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรทำทั้งคู่สั่นได้เพราะสาวแมทยืนยันแล้วว่ายังคงเหมือนเดิมนั่นเองทั้งนี้ก่อนหน้านี้ทางด้านปู่ไพรวงศ์เตชะณรงค์ลงภาพของหลานสาวสุดรักอย่างน้องปีใหม่ที่มาเยี่ยมและมีกิจกรรมน่ารักน่ารักตามประสาปู่หลานแต่เหล่าชาวเน็ตจอมป่านดันยังไม่วายลากไปโยงให้ดราม่าอีกจนได้หลังมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยจากห้วงลึกของหัวใจต่อครอบครัวเตชะณรงค์ซะเหลือเกินว่าหากได้แมท ภีรนีย์มาเป็นสะใภ้จะเป็นอันตรายต่อครอบครัวกลัวแมทจะเป่าหูสงกรานต์บลาบลาบลาตามนี้ถ้าเอาแมทมาเป็นลูกสะใภ้เขาจะเป่าหูให้สงกรานต์และจะทำให้ครอบครัวไม่ถูกกันเขาห้าวๆแบบนี้อันตรายซึ่งคุณปู่ก็ไม่อยู่เฉยตอบกลับว่าปู่เผด็จการกว่าที่หนูคิดเล่นเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์แบบรัวๆกันเลยทีเดียว